สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เภสัชพี่โหน่งจะมาเล่าถึง 4 อาหารชะลอวัยนะครับ ก็คือทำไงให้ตัวเองไม่แก่นะครับ แล้วก็มีผิวหน้าที่สดใสนะครับ แล้วมีผิวพรรณที่ดี แล้วก็สุขภาพภายในดีด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 4 อาหารที่ทำให้เราชะลอวัยและทำให้เราไม่แก่มีอะไรกันบ้างนะครับ อาหารกลุ่มแรกที่อยากจะแนะนำก็คืออาหารที่แคลอรี่ต่ำ นะครับ หวานน้อย หลายๆคนคงทราบกันดีนะครับว่าน้ำตาลเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดสารตัวหนึ่งก็คือเรียกว่า AGE นะฮะที่ทำให้เราผิวเราแก่เร็วขึ้น และร่างกายเราก็แก่เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ อาหารที่แคลอรี่สูงและมีน้ำตาลนะครับ อันที่2เนี่ยนะครับที่อยากจะแนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับก็คืออาหารที่สามารถลดการอักเสบของร่างกายได้ เมื่อไหร่ร่างกายมีการอักเสบทั่วร่างกายเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดขบวนการต่างๆ ที่ทำให้ร่างกายแย่ลงถูกไหมครับเพราะมีการอักเสบเกิดขึ้นนะครับอาหารลดการอักเสบในร่างกายได้ดีนะครับก็คือโอเมก้า 3 นั่นเองนะครับมาจากน้ำมันปลานะฮะน้ำมันปลาที่เป็นปลาทะเลน้ำลึกนะครับก็จะเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์เลยทีเดียว อาหารกลุ่มที่3เนี่ยนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับก็คืออาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ นะครับก็คืออยู่ในผักอยู่ในผลไม้หลากหลายประเภทเลยนะครับเราถึงส่งเสริมให้แนะนำให้กินผักแล้วก็กินผลไม้ และแนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับควรกินผักและผลไม้ที่ไม่แยกกากนะฮะเพราะว่ากากใยเนี่ยนะครับจะมีประโยชน์ต่อจุลินทรีย์สุขภาพในลำไส้ของเรานะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องกินกากใยนะครับเมื่อสุขภาพลำไส้ดีผิวพรรณก็จะดีด้วยนะฮะข้อที่4เนี่ยนะครับที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องการดื่มน้ำนะครับเพราะผิวพรรณหลายๆคนเนี่ยนะครับแห้งแตกนะครับขาดความชุ่มชื้นเพราะดื่มน้ำน้อยจนเกินไปนะครับโค้ชพี่โหน่งแนะนำอย่างยิ่งนะฮะให้พยายามดื่มน้ำให้มากขึ้นเพราะน้ำจะทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งแล้วก็สดใสได้ เชื่อไหมฮะตอนนี้มันมีผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดหลายชนิดเลยนะครับที่เป็นสกินแคร์ที่มารักษาทำให้ผิวเราอุ้มน้ำเห็นไหมฮะเพราะถือว่าน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญเลยทีเดียวอันนี้ก็คือ 4 อาหารที่อยากจะแนะนำสำหรับในวันนี้นะครับแต่สิ่งที่อยากจะเสริมนะครับถ้าเราอยากจะชะลอวัยนะครับก็มีอีก 2 ประการนะฮะประการแรกก็คือต้องนอนให้เพียงพอนะครับถ้าร่างกายนอนเพียงพอเนี่ยนะครับร่างกายก็จะมีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออย่างอัตโนมัติ แล้วก็ดีมากๆโดยเฉพาะช่วงเวลาที่โกรทฮอร์โมนหลั่งออกมานะฮะก็คือตอน4ทุ่มถึงตี 2นะครับเพราะฉะนั้นคนหลับตอนประมาณ4ทุ่มนี่กำลังดีเลยทีเดียวนะครับโกรทฮอร์โมนก็คือฮอร์โมนในการซ่อมแซมสร้างการเจริญเติบโตให้กับร่างกายนั่นเองนะครับและประการสุดท้ายก็คือว่าออกแดดทุกครั้งหรือว่าทำงานในบ้านก็ตามเนี่ยนะครับกับเครื่องมือสื่อสารคอมพิวเตอร์ต่างๆก็จะมีแสง UV ซึ่งแสง UV จะทำลายผิวพรรณของเรานะครับอย่าลืมทาครีมกันแดดนะครับครีมกันแดดสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะผิวหน้า นะฮะผิวตัวหลายๆคนบอกว่าอยากจะเจอแดดนะครับเพื่อให้ได้รับวิตามินดีอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่ผิวหน้าเนี่ยนะครับถ้าเราไม่อยากให้เราแก่ก่อนวัยนะครับผิวหน้ามีริ้วรอยก็แนะนำไปอย่างยิ่งนะครับทาครีมกันแดดเสมอนั่นคือสิ่งที่พี่โหน่งอยากจะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือ4อาหารบวกกับ2พฤติกรรมนะครับที่อยากจะแนะนำเป็นอย่างยิ่งขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันติดตามนะครับช่องเภสัชพี่โหน่งนะครับและช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใน Instagram ใน Facebook และก็ใน YouTube ช่อง Fit Coach Thailand นะครับและต้องการลดน้ำหนักนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับ add แล้วก็ฟิตแล้วก็เลข9นะครับและทักมาหาเภสัชพี่โหน่งด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีนะครับ